จริง ซิทอัพอยู่นี่เขาซิทอัพอยู่ อืม อืม ซิทอัพซิทอัพซิทอัพ เอาจริงนะเนี่ย ไม่ดูง่อยๆไงก็ไม่รู้
เมื่อยมืออะ ตัวมันหนักอะ
เอาเร็ว เอา เร็ว อย่างนี้ ใครว่าเขาอ้วนวะฟิตฟิต พอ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  พอ
เรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย